ในคลิปนี้นะครับผมจะไปแกล้งคนด้วยการสลับรถคนอื่นเป็นรถพังเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าของรถที่กลับมาเจอรถตัวเองจะมี reaction ยังไงต้องทำเป็นกระบวนการด้วยเพื่อน
เฮ้ยเนี่ยมึงเห็นหมานี่ไหม
หมาไหน
หน้าหมาเนี่ยใครอยู่นั่นเยอะแยะวะน่ะ
หน้าหมาไหนอะ อ๋อ
มึงเห็นแมวกับหมาไหม
บนเขาใช่ปะ
มันมันโต้ไม่ใช่วะ
เออ
เออลองไปดูดิบนเขาเพื่อนบนเขา
เพื่อน
อุ้ยเหี้ยอะไรอะ
เออหอดูดาวอ่ะเขาอยู่กันทำเหี้ยอะไรตรง
อ๋อไม่เอาไม่เอาเหี้ยมันเลี้ยงหมากัน
ไหน
นี่ไงคนมันเลี้ยงหมามันเห็นดิมึงดูดิเต็มเลยเนี่ยไม่เอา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 
มันมือไม่ใช่เหรอ จริง ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เลี้ยงแมว แมวก็ไม่เอาเหี้ยมันไม่ขับรถมันหรอกเพราะว่ามันต้องยืนเหม่อเลี้ยงไงหน้าเรเบลแม่งมึงดูดิ
โอ้โหเรเบลเยอะนะเว้ย
เยอะว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยมีคนขึ้นรถ เฮ้ยเหี้ยแลมโบแลมโบแลมโบ เฮ้ยนี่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 มึงเอาแลมโบไปได้ปะ
ไหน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 
ไหนไหน
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไอ้เรเบลเนี่ยมึงมึงรอคนข้างๆไปก่อนเพื่อน
เออ
เฮ้ยมันเห็นนะเว้ยเฮ้ยสวยไป
เอ็มมึงหายไปมึงหายไปมึงหายไป
หายไปแล้ว
สวย
<laughs>
เช็ดรถเมื่อกี้กันเป็นรถไอ้เหี้ย
จากแลมโบไอ้เหี้ย
แลมโบ
แลมโบเหรอ
เฮ้ยมันรอแก๊งแก๊งหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยสองคนเนี่ย
นี่ไง มันใช่ใช่มาด้วยกันเนี่ยกูว่าต้องคุยกันว่ะถ้าไม่ใช่วัยรุ่น Discord นะไปคุยวอลเว้ย
เฮ้ยยังไงคุยวอ
ครับจอเมื่อกี้
มาเฮ้ยอีกคนมีอีกคนมีอีกคนมีอีกคนเพื่อน
ไหน
เออเออเออไอ้หนุ่มนั่นไอ้หนุ่มเนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ย
ไอไอไอเนี่ยเนี่ยไอคันเนี้ย ลบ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 
กูเมนูหน่วงจัด
สามสี่อ่ะไปไปเอ้ยเอ้ยไดโนเสาร์
ลบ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 เฮ้ยไอกิ้งก่ามา
ไดโนเสาร์มา
มา
ไปเลยเพื่อนไดโนเสาร์ไปเลย
แป๊บนึงมันจะเห็นนะดิ
ไม่เห็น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 ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาขึ้นมาเลยเพื่อน
ตอนนี้แหละเออสวย
นี่ไง
เออนี่แหละ
<laughs>
คนมาเพื่อนมีคนมา
เฮ้ยมีคนมาอีกมีคนมาอีกมีคนมาอีก
เฮ้ยเชี่ยสี่แปด
ไอ้เหี้ยมาจอดเทียบข้างดีว่า ซี แปด
แก๊งใหม่เหรอ
ผู้หญิงด้วย
โอ้โหเฮียทรงเดียวเอ้ยทรงผมสีส้มเหมือนกูด้วยไอสัตว์
เย้ ล็อกล็อกล็อกอันนี้เด็กเอ็มนี่ว่ะ
<laughs> ล็อกล็อกล็อกเอ็ม
เด็กเอ็มอ่ะเอ็มจัดการ
เอ็มเอาดิเอ็มอย่าให้เห็นตัวนะ สวย
สวย เออ
<laughs>
สวยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ใครมาเลยใครมาเลยกูขึ้นรถเป็นอย่างนี้หมดอะกูบอกเลย
โอ้เฮีย เฮียเปลี่ยนรถทั้งเมืองให้เป็นรถกระป๋องไอ้สัส
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่ากระป๋องอีกไอ้เหี้ยทรงเนี้ย
มา
บอกลูกกูด้วย
ออกมาแล้วเพื่อนออกมาแล้วออกมาแล้ว
โน่นเนี่ยตัวแม่จะแคร์เพื่อ
ออกแล้ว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 โอ้ ไอ้เหี้ยงง
เอา
ไอ้เหี้ยยืนสตาร์ทให้ออกมาสองคน
งง สองคน
เอาชิบหายละไอ้เหี้ย
ชิดรถเมื่อกี้เป็นรถคันนี้เอาดิ
ถามมิ่งไหมล่ะมึง
ว่าจะคุยกันปะ
กูว่าดีซี
ต้องถามกันแล้ว
มันรุ่นดีซี
เอาเหี้ย
ยังยังไม่ถามกันอีก
เอ้ยยังยังยัง
ไอ้เหี้ยนี่นี่นี่
ถาม ถามสักหน่อยเถอะ
ถามปะ
คุณคะ
อ่า
ดี
เห็นเหมือนกันไหมคะ มันเป็นเศษเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
จากแลมโบอ่ะ
มันเป็นเศษเหล็ก
เออ
ครับเออขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขึ้นขึ้นเอาดิ
อ้าวแต่ขับได้เหรอคะ
มันจะขับได้ไหม
มันจะขับได้เพื่อน
นี่
เอา
จากแลมโบสวยๆที่เห็นเมื่อกี้เป็นเรื่องคันนี้
มันไม่ใช่รถเราใช่ไหม
ไม่ใช่รถเราใช่ไหม
ไม่จะเอาไปเก็บเหรอวะเนี่ย เดี๋ยวกูว่าแอด
เออไป
วัยรุ่นทวิตเตอร์
มินมาอีกไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยเหี้ยเบิกคันใหม่เลย
ใช่เหรอ
เออ
เออ
เป็นมึงมึงทำไงเป็นกูขับคันนี้ไปแหละกูจะไปกูหน้าด้านพอ
เออเป็นกูกูก็ขับคันนั้นแหละ
จริง
แต่คนส่วนใหญ่ไม่น่าจะคิดว่ามันขับได้ไป
อีจีจี
โอ้โหเจ๊นี่รวยจังวะ
จี เออ
เนี่ย
อันนี้ อาร์ เอส เอ็กซ์นี่หว่า
เฮียทั้งแลมโบทั้งรถคันนี้
เฮ้ยเหี้ยขับไปพาวเปล่าวะเฮ้ยเหี้ยมาอีกสองคันเลยเพื่อน
เออสามสองว่ะ
สองคันอะไรคนเดิมเพื่อน
เออมาดิ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยขับเข้ามาเนี่ยสองคันเนี่ย
มาดิเออ
เออเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองทีละคนไอ้โรด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
เออ
ไอ้โรด
รถเต็มเลย
เย็ดเย็ดไอ้โลดว่ะไอ้โลดว่ะเย็ดเย็ดเย็ด
เฮ้ยอย่ารถ
ไอ้โรดไอ้โรด
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ reskin ไอ้เหี้ยเข้ามาอย่างนี้
เออ
ป่าแป้งนิดหน่อยเหี้ยมึงดูดิ
เหี้ยไม่ ปะแป้งไม่เท่าไหร่เหี้ยไม่ใส่ผมเลยวะ
ไอ้จีจีรอแล้วจี
โอเคโอเคเฮ้ยเข้าไปเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยคนอยู่ข้างนอกเยอะว่ะไอ้สัตว์
มึงมึงอย่าพึ่งนะเอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวรอจังหวะคนที่เข้าไปข้างในหมดเว้ยเดี๋ยวมันเห็นพวกมึงช่วยกันดิพวกมึงช่วยกันดิ
เออจริง
เอาดิเอาดิเอาดิ
อ่ะกู
กูลบไม่ได้เพื่อนเมนูกูอะ
งั้นให้ให้เอ็มคนเดียวเอ็มไอ้เหี้ยเอ็มมึงมึงเปลี่ยนตัวเป็นสีดำได้ไหมเหี้ย
เออเหี้ยใส่ชุดขาวขาวจ้วเออเออเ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 อ
โคตรเด่นเลยเหี้ยสีขาว ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ็ม
ไม่ใช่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 ไม่ทันเห็นไม่ทันเห็นเพื่อนเพราะกูเป็นแอดมินไงกูมาลงหัว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูเอาคันนี้ไม่ทันว่ะ เดี๋ยวอีกคันนึงอ่ะเพื่อน
เออรอ
มันเฝ้าแล้วเอ๊ะนี่เฝ้าแล้ว
มึงมึงอยากให้รถมันหายเนียนๆไหมให้ไอ้ซิก้าอุ้มมึงแล้วปล่อยไว้มันจะล่องหนเพื่อน
เออ
เออว่ะซิกะ
มันจะจะได้ไม่ต้องมีใครเห็นมึงไงเพื่อนไอ้เหี้ยมึงดูดิเศษแล้วไอ้เต็มเลยเนี่ย
มาอุ้มกูข้างเลเวลดิ
ไอ้เหี้ยเศษรถเต็มเลยว่ะเอ้ยไอ้รถมันดูสูตรว่ะไอ้รถดูสูตรว่ะไอ้รถดูสูตรว่ะ
ไอ้โลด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 ทำได้ไอ้โลดดูสูตรว่ะไอ้โลดดูสูตรว่ะ
ไหนวะ
เชยชมว่ะเอ้ยเอ้ยมีรถใหม่มามีรถใหม่มา
เย็ด เฮ้ย
ฮะรถใหม่
เฮ้ย
มา
แล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยรถใหม่มา
อีกมาอีกมาอีกเออมาอีกมาอีก
มันโนคลิปเฮ้ยมีคนมาเพื่อนเยอะเลยไอ้สัตว์
เอ้ยไอ้อีหนูนี่ออกมาอีหนูนี่ออกมา
<laughs>
อีหนูนี่งง
เอ้าไอ้เหี้ย
เอาถ่ายรูป
ไอ้ไอ้คนนี้แม่งจอดซ่อมไกลเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้รถออกมาไอ้รถออกมาแล้ว
ไอ้รถออกมาแล้วไอ้รถ
<laughs> ไอ้รถออกมา
ไอ้รถงง จี ที บี กูหาย
<laughs> เฮ้ยเหี้ยขึ้นแล้ว
ขับไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเย็ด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 รถรถขับไปว่ะ
ขึ้นแล้ว เฮ้ยไม่ขับว่ะขึ้นไว้ก่อน
เย็ดเย็ดไอ้รถเอาไปว่ะ
ไอ้เหี้ยรถเอาไปเพื่อน
เย็ดไอ้รถเอาไปว่ะ
เฮ้ยเราสเปคจอได้เพื่อนให้ซิก้าตามไปดูก่อน
เออ
นี่ไงสเปคจอไว้ดูดิ ขับชิวเลยเหี้ย
โคตรตึงเลย
มันจะขับไปไหนวะ
สเปคจอไงวะ
ดูแผนที่ดิ
ชิวจัด
ไอ้เหี้ยมันจะไปไหนอ่ะ
กูไม่อยากรู้ว่ามันเอาไปทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูมันไปฟาร์มนะเนี่ยไอเอ็มกูว่าต้องมีหน้าม้าว่ะ
หน้าม้าเหรอกูเหรอ
เออมันจะได้พูดไงไอซิก้า
อืมใช่
มา
เอาเหี้ยมันอุ้มกันเนี่ยป้าเนี่ยเห็นป้ามันอุ้มกันเนี่ยไอ้เหี้ยมันคุยกัน
เฮ้ย เนี่ยกูบอกแล้ว
Discord
เอ้า โหพี่ทำไมรถเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้มันน่าจะบั๊กผมกำลัง ticket แจ้งเขาอยู่
เอา ticket แจ้งอยู่เหรอ
ว่าอะไรเนี่ย
รถผมคันไหนเนี่ย
ไม่มันเป็นหมดทุกคันอ่ะมันขับไม่ได้มันมันมันเหมือนมันไม่ใช่รถเราแล้วตอนเนี้ยพี่
ใช่เหรอ
เอ้ยมึงก็ขับดิมันบอกมันขับไม่ได้มึงขับโชว์มันดิ
แม่ผมก็ขึ้นได้เนี่ย
พี่ลองขับ
โอ้โหโว้โว้โว้
กูว่าแจ้งแอดมินไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว
มัน ticket ไอ้เหี้ย
แล้วทำไงดีทีนี้ รถผมโหแลมโบสีดำด้วยรถผมอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
โคตรโม้เลย
อุตส่าห์เช็ดรถมากลับมาก็หายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีคนเอามาไอ้เหี้ยมันเก็บตัวเองอ่ะ
โอ้ รถหายโอ้โหพี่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 ครับพี่
เอ้ยมึงล่องหนอยู่
พี่ เห็นรถผมไหมพี่
มึงล่องหนอยู่เพื่อน
มึงลองโหดไอ้ควาย
ใช่เหรอ
เออ
พี่
พี่อยู่ตรงไหน
อ๋ออ๋อมึงจะหลอกกันเหรอ
ผมไม่เห็น
พี่บั๊กหรือเปล่าพี่ลองออกเข้ามาเลย
แต่ผมคนอื่นผมเห็นนะ
ใช่เหรอ
เห็นทุกคนเลย
ผมก็เห็นทุกคนนะแต่ผมก็เห็นพี่พี่เห็นผมได้ไง
อ้าวเหี้ยอีก
แล้วผมเป็นอย่างเงี้ยผมทำไงดีเนี่ย
รถรถพี่ชายเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเป็นอย่างเงี้ยออกมาเป็นอย่างงี้เลยอ่ะ
แล้วแล้วพี่ชายมีกี่คันเนี่ย
ผมผมมาคันเดียวครับแลมโบสีขาว
เมื่อกี้สีดำไหม
แล้วแล้วทำไมมีตรงนี้มีตั้งห้าคันเนี่ย
อ้าวแล้วเสียงเสียงพี่ชายคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวพี่ชายก็ไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
ผมว่าพี่พี่บักละพี่บักละเชื่อผมดิ
ชัวร์
ไอ้เหี้ยนี่จะหลอกออกเกมไอ้เหี้ย
ไม่ผมเห็นทุกพี่หมดเลยนะ เนี่ยผมอยู่ข้างพี่
เดี๋ยวมาสองคนไม่เห็นมึงไงเพื่อนเนี่ยมาเต็มเลยเนี่ย
ใคร
ผีหลอกแล้ว
ผม ผมเห็นแค่พี่ชายพี่ชายเสื้อแดงอ่ะ
ใช่หรอ ก็ผมเองใส่เสื้อแดงอ่ะ
อะ
ผมไงใส่เสื้อแดงอ่ะ
ใช่ไงผมเห็นพี่อ่ะแล้วเสียงคนนึงใครอ่ะเสียงคนนึงใครอ่ะ
อะไร
หัวฉลามไงหัวฉลามหัวฉลามอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันปั่นกันอยู่ไอ้เหี้ย
เสื้อแดงใช่ไหม
ไม่ไม่ผมไงเสื้อแดงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่งงอะไรเนี่ยก็ผมเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้ดูนะพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเนี่ย
ไม่ผมผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ได้พูด
มันแล้วคนที่พูดอยู่เนี่ยใครล่ะ
ก็เนี่ยเสื้อแดงไงพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เนี่ยเสียงเนี้ยเสียงเนี้ยพี่เสียงเนี้ย
เออเนี่ยก็เสื้อไม่รู้พี่แต่ผมเสื้อแดง
พี่คนพี่คนนะเสื้อเสื้ออะไรพี่
ไม่รู้อ่ะเออ
แล้วคนไหนเนี่ยโอ้ผมไม่คุยด้วยเลย
เอา พี่ก็ผมเสื้อแดงเนี่ยที่ไหนมาดูโลกผมก่อนดิพี่
พี่คนอ่ะพี่
พี่คนผมไม่รู้ผมเสื้อแดงพี่
ไอ้เหี้ยยังปั่นเลย
เนี่ยก็ผมอยู่กับแฟนผมเนี่ย
ไม่
หาแฟนผมดิ
ไม่ใช่
เนี่ยเธอเธอ
เธอเธอเรารับรับรับอุ้มเขาเธอ
ใช่ใช่อ่าเขาอุ้มมืออ่ะเนี่ยเนี่ยพี่
ชัดยัง
อ่ะชัดยังพี่
ฮะ
เนี่ยเขาต้องเรียนผมตลอดเลยพี่ดูดิ
ตอนเนี้ยมันมันไม่มีใครสนใจรถเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยไปในเมืองดีกว่าเพื่อนไปในเมืองดีกว่าวะ
ผมท่อพี่ผมท่อ
ไอเอ็มพอเถอะไอ้เหี้ย
เออไอ้เอ็มมึงเปลี่ยนเถอะไอ้สัตว์
หายกูบอกเลยหายรถคันเนี้ยไป
แล้วตำรวจอยู่ไหนวะ
แล้วตำรวจอยู่ไหนอะ
ตำรวจอยู่ข้างบนมันคุยกันอยู่
แน่นอน
เฮ้ยกูว่าแอบลบได้นะจังหวะนี้มันสนใจนู่นอยู่เพื่อน
เออเออใช่ใช่ใช่
เอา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  อาร์ ห้าสิบก่อนได้ไหม
สองหนึ่งบับ
เออเหี้ยอะไรอ่ะ
รถไหลรถไหลรถไหล
รถไล่รถไล่
ยังไม่รู้มี
เฮ้ยมันมาแล้ว
ยัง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 
ยังยังยังเราคันนี้สุดก่อนไหม
มันมีคนนึงยืนใกล้ๆเพื่อน
เอาคันสุดก่อนมันโฟกัสอันนั้นอยู่เพื่อน
เออเอาเดียวดิเอายังเอายัง
สามสองหนึ่งบับ
โคตรเนียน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  รถไหลรถไหล
รถไล่รถไล่อะ
นี่ไม่สนใจเลย
อุ้ยเอา
เริ่มหมดแน่เลย
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน กูอีกคันไม่ได้ละเชื่อกู
เฮ้ยมันรู้แล้ว รถเป็นไรอะ
เสียสตาร์
เอาอีกคันไม่ขับไปเลยว่ะ
เออ
กลัวดิ
เอาแล้วมันขึ้นได้ด้วย
ร
ถอะไรไปด้วย รถอะไร
เอาแล้วไอ้สองคนที่ได้เล่น
ไอ้รถที่อะไรเนี่ย
limited
อะไรเนี่ย
ล้อแบะออกข้างขนาดนั้นยังวิ่งได้อีกอะ
อะไรวะ
เศษเหล็กลอยได้
ทำอะไรทำอะไรกันอะ
มันจะมาฟังมันพูด
หมิ่นนะอันนี้ถือว่าหมิ่น
พี่พี่ไม่ได้หมิ่นแต่ก็ดู
นี่เนี่ยมันสนใจคันนี้อยู่เพื่อนเอาข้างๆทันนะ เอาไงเอาไงเอาไง
พี่ขนาดนี้
ไอพี่
ชุดแต่งอะไรเนี่ย
สาม
แต่งอะไรเนี่ย
สองหนึ่งบ๊อบ
สวย
เฮ้ยเฮ้ยรถกูเป็นด้วยเฮ้ยเป็นยังไง
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนแบบโคตรเนียนอ่ะ
ไม่กูไม่ต้องลงหนก็ได้เพื่อน
ใช่หรอ
เออโนคลิปลบได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวตำรวจก็งงตอนกลับไปอ่ะมาอีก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 
มาอีกยีดซิ่งว่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเอ็มเอาเลยเอ็ม
สาม
เอาเลย
สอง หนึ่งบ๊อบ
action
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
หมดละ
ไอ้เหี้ยทั้งบ้านเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเล่นด้วยนะ
นายกแกล้งเรียบร้อยแล้วอันเนี้ย
เรียบร้อยโดนแกล้ง
นายกแกล้งอีกแล้ว
รถตลอกกูรถตลอกกูกลายเป็นเศษขยะ
ตำรวจมันรู้แล้วเพื่อน
กูกลายเป็นเศษขยะเนี่ยนะ
มึงคิดสภาพถ้าสมมติคนหนีงานดำใช่ป่ะมันกำลังจกกูแล้วเราเปลี่ยนรถแม่งเป็นรถ
ต่อหน้าต่อตา
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่าแม่ง
หัวร้อนอ่ะมี
หัวร้อนอะ คือแบบโคตรเหี้ยเลยใครเจอแบบตอนทำงานดำแล้วก็โดนแบบเนี้ย